คลิปนี้เดี๋ยวเรามาแกะชมรีวิวงานจริงเสื้อฟุตบอลของคุณเบนซ์สลาวุธกันนะครับ ทีมเปาะทูคีนะครับ อันนี้ก็ทางคุณเบนซ์ก็อัปเดตเนื้อผ้ามานะครับ เป็นผ้าพรีเมียมนะครับ ก็จะอยู่ในถุงซิปล็อกนะครับ ตัวนี้ก็จะมาในโทนสีม่วงขาวนะครับ เป็นคอกลมสีขาวนะครับ ด้านซ้ายก็จะมีโลโก้ทีมนะครับเปาะทูคีแล้วก็ บริเวณเสื้อก็จะมีเป็นรูปน่าจะเป็นพระเยซูกับเหล่าเด็กๆนะครับนี่สีสันสดใสสวยงามนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นชื่อทีมนะครับเปาะทูคีแล้วก็เบอร์นะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้น่าจะเป็นเหมือนคำของขวัญสโลแกนนะครับ เมื่อคุณมีใจพระเจ้ามีทางนะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นผ้าเกรดพรีเมียมนะครับ ก็คือจะมีความหนานุ่มกว่านะครับ ก็จะทำให้ยับยากกว่าใส่แล้วอันนี้จะดูรู้สึกเนื้อผ้ามีน้ำหนักกว่านะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่สนใจเสื้อฟุตบอลสวยๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดทาง inbox เพจได้นะครับ มีบริการ